สวัสดีครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับผมเป็นเวลา กี่โมงตีสี่ ตีสี่11 นาทีนะครับผม โอ้ตอนนี้อุณหภูมิก็หนาวนะที่คลองลานนะครับผมเพื่อน เรา จะต่อจากคลิปคลองลานนะครับผมตอนนี้เราจะไป ช่องเย็นนะครับผมกำแพงเพชรนะครับผมคือเราไม่ได้นอนหรอกครับผมเพื่อน เราคาดเดาเวลาแล้วอุณหภูมิมาแล้วครับผมเพื่อน คือตอนนี้ตี 4ใช้เวลาเดินทางต่อไปช่องเย็นอีกประมาณ1 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับผมนั่นก็จะไปถึงนู่นประมาณตี 5ผมดูอุณหภูมิไว้ก็ถึงนู่นน่าจะประมาณ อุณหภูมินี่จะลากยาวไปถึงประมาณ 16 องศา 16 องศาถึงประมาณ7 โมงถึง8 โมง ซึ่งเราจะต้องเจอหมอกแน่ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะฮะเดี๋ยวไปดูว่ามีหมอกไม่มีหมอก โอเค let's go
นี่ครับผมเพื่อนๆ ตี 5นะฮะ เราก็อยู่ที่ หน้าทางเข้านะครับผม ก็ ต้องรอให้ถึง6 โมงนะฮะถึงจะซื้อบัตรแล้วเข้าไปชมหมอก ด้านบนได้นะฮะ ก็ ต้องรอก่อนนะผม เจ้าหน้าที่บอกว่า ด้านบนจะมีหมอกถึง2 โมงนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอถึง6 โมงแล้วก็ซื้อบัตรนะครับผม ขึ้นไปข้างบน โอเค
นี่นะครับผมเพื่อนๆเราก็ซื้อบัตรจากเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้นะครับผม แล้วก็ทำการวัดไข้อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยว เราจะเดินหน้าต่อโอเคครับ ค่าบริการก็ คนละ40 บาทลด20นะครับผมโอเค
โอเคครับผมเพื่อนหลังจากที่เราขี่รถขึ้นมานะครับผม ตอนนี้เราก็ต้อง มาอยู่ที่ด่าน2นะครับผม นี่ฮะเป็นด่าน2ของเรานะครับผมตอนนี้ไม้กั้นก็ยังปิดอยู่นะครับผม นี่ฮะเวลาก็เปิด6 โมงนะครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาเปิดให้เรานะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดู ป้ายนะครับผมว่ามันมีอะไรมั่งนะครับผม กล้องมันก็จะกลับแต่ว่าเดี๋ยวผมสลับ ไม่ต้องสลับผมบอกเอง ข้างบนนะครับผมช่องเย็นนะครับผม เราน่าจะไปเนี่ยมันจะมีจุดชมวิว ขุนน้ำเย็นนะครับผมขุนน้ำเย็นแล้วก็มีจุดชมวิวนะฮะกิ้วกระทิงนะครับผมแล้วก็เป็น แก่งผาคอยนางนะครับผมเพื่อนๆ โอเคก็เดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่แล้วเราก็ไปต่อกันเลยนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีวิวมีอะไร เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่า วิวระหว่างทางขึ้นนั้นมัน original ขนาดไหนโอเคแล้วเจอกัน เพื่อนๆ อันนี้เป็นแก่ง ผาคอยนางเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างเลยครับผมเดี๋ยวถ่ายพาเราไปดูเลย นะครับผมเพื่อนว่ามันเป็นยังไง นี่ฮะก็จะเป็น ทาง ไปตรงนี้นะ นี่ครับผมเพื่อนเราก็จะลงมานี่เลย เดี๋ยวเราแวะจุดแรกก่อนนะ
โอ้ สวยจังเลย นี่มีคนมากางเต็นท์ แล้วก็มีน้ำตกสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะดู ว้าว สวยจังเลยนี่เป็นน้ำตก
โอเคครับผมเพื่อนตอนนี้นะเราก็มาถึงน้ำตกนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดู ระวังระวังเพื่อนนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆฝั่ง ทางนะครับผมเพื่อนๆก็ให้ดูความเขียวชอุ่มของ ป่านะครับผมที่เรา ผ่านไปนะครับผม มันเขียวชอุ่มมากเลยนะครับผม จะมีต้นกล้วยเยอะมากเลยครับ แล้วก็จะมีพวกต้นไผ่อะไรประมาณนี้ครับ สองฝั่งทาง เยอะจริงๆครับผม อากาศดีครับ ขี่ไปก็จะมี น้ำไหลลงมาตามทางบ้าง เล็กน้อยถึงปานกลางครับผมไม่เยอะเท่าไหร่ โดยรวมก็โอเคครับผม สวยงาม
โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้เราก็ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเหลืออีก10 นาทีนะครับผมเพื่อนเราจะถึง ช่องเย็นนะฮะผมเพื่อนๆตอนนี้เรา อยู่ที่ โมกะจูน้อยนะครับผมเพื่อนโอ้โห มาเดี๋ยวตามมากันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างแถวนี้นะครับผม นี่ฮะมาเลยมาเลยมานี้ครับผมตากล้องมา เดินช้าๆนะครับผมเดี๋ยวกล้องสั่นนะฮะ โอ้นี่มันคือทุ่งหญ้า สวรรค์หน้านะครับผม เดี๋ยวเราต้อง มาครับมา
เฮ้ย ดูดีๆก่อน อุ้ยสวยมากเลยค่ะ พี่ มันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โหมาดูดิครับผมมาดู ดิครับนี่ ตากล้องแพนตรงนี้ฮะ ดูข้างล่างนะครับผมเนี่ย โอ้โหสวยมากเลยครับผม นี่ฮะดูฮะ นี่ครับผมถ่ายไปดูไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้คือ โมกะจูน้อยนะครับผม โมกะจูน้อยนะครับ ดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปช่องเย็นต่อเลยครับผมนู่นไปนู่น โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึง ช่องเย็นแล้วนะครับผม คนกางเต็นท์เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะไปตรงป้ายนะครับผมว่า จะมีหมอกไหมนะฮะ นี่ครับผมบริเวณด้านหน้า นะต้น กล้วยเยอะมากเลย อากาศตอนนี้ก็หนาวอยู่ครับผม แต่ว่าไม่เห็นหมอกแล้ว ล่าสุดนะครับผมวันนี้ วันที่เท่าไหร่นะวันนี้12 เดือน 10 63นะครับผม ช่องเย็น เดี๋ยวเราไปดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ วันที่11หรือ12ไม่รู้นะเพื่อนๆ นี่ ไม่ถึง20ดีนะฮะ กางเต็นท์เยอะมาก เรา จะไป จุดชมวิว นะครับผม ภูสวรรค์นะฮะ ผมหน้าทางเข้านะครับผมยินดีต้อนรับผู้พิชิตภูสวรรค์นะฮะ นี่เป็นทางแบบนี้นะ เดินไปเลยแต่ระวังลื่นด้วยนะ ผมจะไม่มาเป็นครั้งที่สอง สัญญา ก็นะครับผมเพื่อน เราก็ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะผมก็ เหนื่อยชิบหายเลยนะฮะ บรรยากาศรอบๆข้างก็ สวยเกิน สวยแบบว่าครั้งที่สองผมจะไม่มาแล้วนะครับผม
ขอดูบรรยากาศหน่อย
เหนื่อยมากเลยครับ เป็นทางชันนะครับผม180 องศานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นกันต่อเลยนะฮะ ครับผมเพื่อน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับผมเหลือประมาณอีก100 เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ ดูบรรยากาศรอบๆข้างนะครับผม ไปเลย จะออกไปแตะช่องเย็นแต่เหมือนว่าสายลมไม่เข้าใจ ก็เลยต้องเหนื่อยหอบอย่างนี้ ไป เหลืออีก100 เมตร Let's go โอเคครับผมเพื่อนตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงภูสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะผมนี่ป้ายด้านหลังนะครับผม มันก็จะกลับด้านนิดหน่อยนะฮะ ก็ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบข้างนะฮะว่ามัน สวยงามขนาดไหนเป็นภูเขาเขียวนะฮะ อย่างกระสีอีกัวน่าเลยนะ นี่ฮะเป็นบรรยากาศ รอบๆข้างนะฮะเป็นหมอกลงไกลๆนู่นไกลๆไม่เห็นแล้ว นี่ฮะนี่ก็เป็นป้าย นี่ฮะ โอเค ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว